สิ่งที่อยากรู้คืออะไรนะคะ
อยากให้ดูว่าก้านแข็งไปหรือเปล่าสำหรับเราค่ะแล้วก็อยากดูระยะที่แท้จริงค่ะ เพราะว่าไม่เคยดูมาก่อนเลยตั้งแต่เล่นมา
โอเค ก็คือมีการสองอัน
ครับ
อันที่เคยใช้กับอันนี้เพราะฉะนั้นอันนี้คิดว่าจะดีกว่าจริงหรือไม่
ครับ
ณปัจจุบันนี้สำหรับก้านสองอันแนะนำตัวไหน
ต้องเป็น
ตัวนี้แล้วโชคเหมือนเมื่อกี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมคือถ้าถ้าดีกว่าจับโชคก็น่าจะเป็นตัดไปเลยแต่ถามว่าเราได้ไม้ที่ดีที่เข้ามือน้องเป๊ะแล้วยังยัง
ยังครับ
เรามีแขกรับเชิญพิเศษเป็นแฟนรายการจากทางบ้านนะครับมาร่วมรายการกับโปรแต๊ปที่ จี พี แอล นะครับแล้วก็วันนี้คือน้องฟ้าใสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฟ้าใสแนะนำตัวเองชื่อจริงนามสกุลจริงนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อธัญธรจิระสวัสดิลกนะคะ ชื่อเล่นชื่อฟ้าใสค่ะ อายุ สิบหก ปีค่ะ
สิบหกนี่น่าจะเริ่มเล็งๆแล้วมั้งว่าจะเล่นกอล์ฟจริงจังขนาดไหนตั้งเป้าไว้ว่าไงคะ
ตั้งเป้าว่าอยากจะ turn pro ตอนอายุ สิบแปด ค่ะ แต่ก็อยากเรียนให้จบก่อนเหมือนกัน
โอเค โอเคแล้วปัจจุบันนี้เล่นสกอร์อยู่เป็นยังไงบ้าง
ก็ประมาณบางทีก็บวกหนึ่งบวกสองถ้าดีๆก็บวกสองบวกสามค่ะ
โอเค
ดี
นั่นก็คือมือดี
ครับ
นะครับมือดีคนหนึ่งซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราคงไม่มีโอกาสได้ดูให้ให้ทั้งถุงแต่ว่า topic ที่ให้เขียนกันเข้ามานะครับใครที่ไม่ทราบข่าวสารเลยก็เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีโอกาสอีกทีหนึ่งก็ลองดูทางทาง Facebook แล้วกันนะครับแต่ว่าน้องฟ้าใสคุณพ่อเนี่ยก็เขียนเข้ามาเรื่อง driver ใช่ไหมคะสิ่งที่อยากรู้คืออะไรนะคะ
อยากให้ดูว่าก้านแข็งไปหรือเปล่าสำหรับเราค่ะ แล้วก็อยากดูระยะที่แท้จริงค่ะ เพราะว่าไม่เคยดูมาก่อนเลยตั้งแต่เล่นมา
โอเค อ่าคำว่าไม่เคยดูมาก่อนเลยในที่นี้หมายความว่าซ้อมสนาม drive แล้วก็ออกรอบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ไม่เคยใช้อุปกรณ์พวก launch monitor มาก่อนเลยโอเค
ใช่ค่ะ
หลักๆก็จะดูแบบแค่แบบว่าจำในสนามว่าได้ไปเท่าไหร่อะไรใช่ไหมครับโอเค
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แบบไม่ได้แบบมีวัด Data อย่างนี้เลย
ซึ่งผมเชื่อว่ามีหลายคนที่เป็นอย่างนี้นะครับทีนี้สมัยก่อนเราก็เล่นกอล์ฟกันอย่างนี้แหละเราก็ดูกันเองวัดกันเองคำนวณกันเองแต่ว่าสมัยนี้นานๆทีนะไม่ได้หมายความว่าฟ้าใสต้องตีเครื่องนี้ตลอดเวลานะครับเหมือนเราเจอหมอฟันหกเดือนเจอทีปีนึงเจอทีเข้าเครื่องปีละครั้งอะไรเงี้ยเพื่อให้มันดูว่าไอ้
ครับ
baseline เราเป็นยังไงแต่สิบหกเนี่ย baseline ยังเปลี่ยนอยู่นะ
ใช่ครับ
กว่าสิบเจ็ดกว่าสิบแปดเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเลขมันจะเปลี่ยนอีกดูตีเลยไหม
ได้ครับ
วันนี้เอาก้านมาสองอันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคก็คือมีการสองอัน
ครับ
อันที่เคยใช้กับอันนี้เพราะฉะนั้นอันนี้คิดว่าจะดีกว่าจริงหรือไม่
ครับดีครับ
ตัวเลขมันค่อนข้างเยอะหน่อยแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องสนใจกับตัวเลขทุกตัวเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้พี่แต๊บให้โปรแต๊ปแนะนำว่าตัวเลขไหนที่อย่างน้อยควรจะรู้จักไว้บ้าง
อันนี้คือหน้าที่โชว์ว่า average เราตี
อืม
อย่างเมื่อกี้ตีไปห้าลูกนะครับตีเฉลี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ ก็คือเริ่มแรกเลยก็มีตัวเลขคือ ball speed ก็คือความเร็วของลูกกอล์ฟ ต่อไปก็คือ launch angle มุมลูกกอล์ฟออกว่ากี่องศานะครับ ต่อไปก็คือตัว back spin ตัวนี้สำคัญมากเลยซึ่ง back spin ที่ดีก็อย่างที่คุยกับพี่เจก่อนหน้านี้นะประมาณ สองพัน ไม่เกิน
อืม
สองพันห้าร้อย
อืม
ต่อไปก็ถ้าเรื่องระยะนะครับส่วนตัวพี่จะเน้นในเรื่องระยะ
เออวันนี้เราเน้นระยะแล้วกันนะเพราะว่า
อ่า เน้นระยะตัว carry นะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่เรากำหนดได้แน่ๆในสนาม
อืม
เพราะเราไม่รู้ว่าที่เราจะไปเจอสภาพสนามมันเป็นยังไงบางทีถ้าเจอนุ่มก็ลูกวิ่งน้อย เจอแข็งลูกอาจจะวิ่งเยอะตัวนี้เป็นสิ่งที่เรากำหนดได้แน่ๆ
ball speed เนี่ยเมื่อกี้น้องโดนกลางขนาดไหนเออ
ตอนนี้ยังเฉลี่ยโดนค่อนข้างบนอยู่ครับ
อ่านี่ดูนี่ ถ้าสมมุติว่า ตำแหน่งไม้ที่ลูกจะออกไปเร็วที่สุด
คือตรงกลางเลย
กลางหรืออาจจะกลางบนได้
กลางบนได้นิดหนึ่ง
นิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นพอตีแล้วเนี่ย ตราบใดที่มันยัง off center อยู่เนี่ยแสดงว่าด้วยความเร็วที่ตีอยู่ปัจจุบันแต่ถ้าโดนกลางกว่านี้จะไกลขึ้น
อืม
โดยอัตโนมัติ
ครับ
นะคือแม่นบอลกว่านี้ไกลขึ้นแน่นอนนะอันนี้ยัง improve ได้อยู่
ครับทีนี้ได้ข่าวว่ามีก้านตัวเก่าที่บอกว่าตีไกลกว่า
เออ
ทีนี้เดี๋ยวขอดูค่าจาก Data ตัวเก่า
เดี๋ยวค่อยคุยต่อตี
ได้ค่ะ
ตีกันหนึ่งก่อนดีกว่าให้พี่แต๊บเขาเปลี่ยนก้านให้แล้วเดี๋ยวเราเราจะได้เทียบเลยเห็นไหม
อ่ะ โอเคครับ
ปัจจุบันนี้เวลาออกรอบฟ้าใสใช้ก้านตัวไหนครับ
ใช้ก้านตัวใหม่ค่ะตัวนี้ค่ะค่ะ
ตัวเมื่อกี้ใช่ไหมโอเคเพราะฉะนั้นนี่คือปัจจุบัน นี่คือที่ถืออยู่นี่คือก้านเก่าโอเคอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้เท่าที่ดูนะครับไอตัวก้านเก่าอ่ะ ส่วนหนึ่งคือเซตมา lower ด้วย
อืม
มันเลยทำ backspin ได้น้อยกว่านะครับด้วยความที่ loft มันน้อยกว่า
ร้อนต่ำกว่าสปินต่ำกว่า
อ่า ball speed เร็วกว่านิดหนึ่ง
อืม
นะครับก็เลยจะได้ระยะที่เยอะกว่านิดหนึ่ง
ความรู้สึกถ้าตีตัวเดิมตัวนี้ไกลกว่าตัวปัจจุบัน
นะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคก็ถูกต้องแล้วตัวเลขมันก็
โอเค
support ตามนั้น
ทีนี้ผมขอดูความสูงหน่อย เจ็ดสิบสองฟุต ก็โอเคแต่ตัวเก่ามันจะเหมือนสูงไปนิดนึงนะครับเก้าสิบเจ็ดฟุตเดี๋ยวพี่ขอลองแบบเรื่องความยาวนิดนึงเพราะก้านที่เรามาครับมันค่อนข้างยาวจริง driver ตอนนี้ยาวสี่สิบหกนิ้วเดี๋ยวลองก้านที่สั้นลงหน่อย นะครับ
หมายถึงว่าเอาก้านอื่นให้น้องลอง
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ลองลองลองตีก้านที่สั้นลงหน่อยแล้วก็ความแข็งที่นุ่มลงมาจากตัวนี้นิดหนึ่งเพราะตัวนี้ไปเช็คมามันเป็นก้าน X เลย นะครับค่อนข้างแข็งมาก
สั้นลงมา
ครับ
ความแข็งเท่ากัน
ใช่ครับ รู้สึกสวิงง่ายขึ้นไหมครับ
ใช่ค่ะ
พอก้านสั้นลง
ใช่ค่ะ
พอก้านสั้นลงนะครับ ในเคสของเรา club speed ไม่ลงตามด้วยนะครับ club speed
ซึ่งฟังดูแล้ว มันจะฟังดูแปลกๆได้นะเพราะความเชื่อของคนก็คือไม้ยาวกว่า ความเร็วจะสูงขึ้น
ถูกต้อง
ไม้สั้นลงความเร็วจะตก ใช่ไหมอันนี้เราไม้สั้นลงไป ถ้าเทียบของตัวยาวก็คือวางเกือบนิ้ว
จุดเจ็ดห้าเลย
จุดเจ็ดห้าเกือบนิ้ว
เกือบนิ้วหนึ่งนะครับ
เกือบนิ้วซึ่งถือว่าพอสมควร
ทีนี้ตอนที่ผมเช็คอะส่วนหนึ่งตอนที่ไม้มันมายาวครับ
แต่ไม่ตก
เขาเรียกว่าค่า swing weight ค่อนข้างหนัก
อืม
อยู่ที่ประมาณ ดี หก เลยซึ่ง average มันน่าจะอยู่ประมาณสัก
อืม หนักกว่าปกติ ดีหกอ่ะ
น่าจะอยู่สักประมาณ ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม อะไรประมาณนี้ซึ่งพอใส่ก้านตัวเนี้ยผมเดาว่าน่าจะอยู่เลนประมาณนั้น
อืม
ส่วนหนึ่งพอมันเบาลงครับก้านสั้นลงจริงแต่มันเบาลงด้วยกลายเป็นว่าเราสวิงได้สบายขึ้น นะครับทำให้ club speed ไม่ลงตาม แต่ไปช่วยเรื่องจุดโดนครับเริ่มเข้าจากตอนแรกอยู่ประมาณช่วงนี้อันนี้เริ่มใกล้ๆตรงนี้ขึ้นละ
สรุปคือสำหรับคนนี้ตอนนี้ ไม้สั้นลงตีไกลขึ้น
ใช่ครับ
ถูกไหม
ค่ะ
ไม้สั้นลงตีเหมือนเดิม แต่ตีไกลขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับ
เพราะดวนโดน center กว่าเดิมชัดความชัดเจนของก้านของน้องเขาเอง มี ตัวที่ใช้อยู่ปัจจุบันน่าจะเหมาะอยู่แล้ว หรือตัวเอาตัวเก่าแล้วมา
เดี๋ยว
choke down ถ้าสมมุติถ้าไม่ปรับ
ไม้ถ้าเราทำสั้นลงเนี่ย
เออ
ตามหลักแล้ว ซี พี เอ็ม มันแข็งขึ้น
ครับ
ซึ่งไอตัวก้านเก่าอ่ะก้านก่อน
การก่อน
มันอ่อนกว่า
อืม
ถ้าเราทำให้สั้นลงอ่ะมันก็จะแข็งขึ้น
อืม
ทีเนี้ยเท่าที่ดูอาจจะต้องเป็นก้านเก่าเลย ตัวแรกแล้วเราทำสั้นลงหน่อย
อาจจะดีกว่าเพราะตัวนี้มันแข็งอยู่แล้ว
ตัวนี้มันแข็งความค่าความแข็งมัน เป็น X เลยซึ่งถ้าเรา
ถ้าให้โชคอีกยิ่งไปกันใหญ่มันตีไม่ได้
ใช่ ยิ่งแข็งไปอีก
ถ้าก้านตัวนั้นทำสั้นลงคือตัดไม่ต้องเปลี่ยนก้านใช้ตัดได้
ไม่ต้องเปลี่ยนตัดตัดตูดเอาตัดด้านด้านด้านมือเอาไม่ต้องไปตัดด้านปลายตัดด้านด้านนี้เอา
อืม
น่าจะ work กว่า
ลองด้วยโช้คนี่เหมือนขนาดไหน
ใกล้เคียงแล้วกันใกล้เคียงแต่ไม่ได้เหมือนขนาดนั้น feel มันด้วยความที่มันมียังมีน้ำหนักอยู่ตรงนี้อยู่ครับ
เออ
ยังมีน้ำหนักตรงนี้อยู่แต่ก็ใกล้เคียง
ไหนลองหน่อยนะเปลี่ยน
โอเค
ลองโชคมาสักนิ้ว
เริ่มเต็มขึ้นนะครับ
สิ่งที่น้องก็ถามมาในการมาร่วมรายการครั้งนี้ก็คือมีอยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งคือเขาไม่เคยตี launch monitor มาก่อน ตัวเลขที่น้องน่าจะรู้และจำไปเพื่อจะไปเป็น baseline ให้กับตัวเองมีอะไรบ้างอันที่หนึ่งปัจจุบันนี้ไอ้เรื่อง ball speed club speed นั้นพอเข้าใจอยู่ซึ่งตัวเลขถ้าไม่เคยวัดมาก่อนตอนนี้ก็คือ เก้าสิบสาม
อ่าครับ speed ประมาณเก้าสิบสาม
นะเก้าสิบสามสำหรับ
ครับ
driver นะแถวๆเก้าสิบสามไมล์ต่อชั่วโมงอ่า
backspin อยู่ประมาณ สองพัน เฉลี่ย สองพัน นิดๆระยะ carry ประมาณสองร้อยสิบหลา
ส่วนตัวเลขเพราะว่าอันนี้เราดูเพราะว่า เรากำลังพูดถึงตัวเลขไม้นะมุมเข้าปะทะมุมจากมุมอะไรพวกนั้นเราไม่สนใจเพราะว่าพวกนั้นมันดัดได้ที่วงด้วยใช่ไหมไม่จำเป็นต้องจำก็ได้เปลี่ยนเปลี่ยนวงปุ๊บเปลี่ยนทีเปลี่ยนอะไรมันก็เปลี่ยนตาม
ครับ
นะคะณปัจจุบันนี้สำหรับก้านสองอันแนะนำอันไหน
แนะนำตัวไหน ต้องเป็น
ตัวนี้แล้วโชคเหมือนเมื่อกี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมคือถ้าถ้าดีกว่าจับโชคก็น่าจะเป็นตัดไปเลย
ครับ
อาจจะเป็นตัดให้สั้นลงไปซะเลยมันก็เลยไม่ต้องโชคมันจับพอดีพอดีไปแต่ว่าณตอนนี้ถ้าไม่ทำอะไรเลย ไม่ลงทุนเพิ่มไม่เปลี่ยนเลยก็คือใช้ตัวนี้ จับโชคผลงานดูออกมาดีกว่าเพื่อน speed ดีสุด
ใช่ครับ
spin อยู่ในเกณฑ์ดีพอกัน ระยะดีที่สุด
เพราะว่า
แล้วก็โดนกลางมากที่สุดด้วย
เพราะว่าโดนกลางมากที่สุดเริ่มใกล้กลางที่สุดละต้องถาม feel คนตีด้วยรู้สึก
เออ
เป็นไงบ้างพอ
ตีอันสีน้ำเงินหนูว่าตีสบายกว่า
อ่า
สีน้ำเงินสบาย
แต่นั้นเสียตังค์เพิ่มไงลูก
<laughs>
<laughs> อันนั้นคือเปลี่ยนก้านนะเพราะมันจะมีมันจะมีสองโจทย์ครับเกิดสามโจทย์ด้วยซ้ำโจทย์ที่หนึ่งคือให้น้องเข้าใจตัวเลขบางตัว
ครับ
ไม่เคยตีมาก่อนนะครับอันที่สองคือที่ถามมาก็คือก้านที่มีอยู่ในมือตอนนี้อันไหนดีกว่ากันนะครับโอเคก็ตัวนี้จับโชคหรือตัวนี้ตัดสั้นลงน่าจะดีที่สุดตอนนี้แต่ถามว่าเราได้ไม้ที่ดีที่เข้ามือน้องเป๊ะแล้วยังอย่าง
ครับ ยังครับ
จริงๆแล้วก้านเมื่อกี้ที่ลองด้วยตัวเองถ้าก้านมันปรับไปอีกสักหน่อย แต่ถ้าพูดตรงๆจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือต้องปรับวงอีกนิดด้วยเพราะว่าตอนนี้ส่วนหนึ่งมันคือเราตีไม่กลาง ใช่ไหมแล้วก็มันมี
ใช่
equipment เราไม่ต้องการให้น้องเสียความมั่นใจในวงสวิงตัวเองไม่ใช่แต่ว่าต้องเข้าใจว่าถ้าเราปรับวงแล้วตีเข้าแม่นกลางกว่านี้
ครับ
มันจะดีขึ้นโอเคค่ะขอบคุณที่มาเป็นแขกรับเชิญรายการนะคะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โชคดีนะครับฟ้าใสแล้วเดี๋ยวรอฟังข่าว
ได้ค่ะ
ถือถ้วยแชมป์ <laughs>